Anybody? Yo, yo. เพนผมบิบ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 เพนผมฮิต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 พวกผมแม่ง fuck English I will run my quit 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 เพนผมคนวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดแค่มา I will run my quit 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 มันอยู่อยู่แล้วว่ากูมีอะไร แต่พอมันถามว่ากูนั้นไม่เท่าไร มึงลองมองดิสร้อยทองเป็นกองดิเอาแหวนเพชรในร้านนี้กากูไม่ได้ยิ้มใครผู้หญิงก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ เงินกันเลยมาจับมันและขยับมันสามทีไม่เห็นจะเป็นอะไรแค่อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบาย Go เพนผมบิบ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 เพลงผมฮิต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 พ่อผมแม่ง fuck English I will run my quit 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 go เพลงผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาเช้า เยอะจนผมปวดขา
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับ คันนี้ติดตั้งเป็น อันนี้เป็นชุดโปรโมชั่นโปรเก่านะครับ โปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าไปจองคิวได้ที่เพจ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ sub bass สิบสอง นิ้ว exad แปด นิ้ว Orion หกจุดห้า นิ้ว Orion สี่ นิ้ว Orion นะครับ Pre Audio Cord Amp Audio Cord นะครับ ราคานี้พร้อมติดตั้งแล้วนะครับ แต่โปรใหม่จะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นโปรเก่านะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ